อันนี้แสดงว่าไม่ใช่ของหนูใช่ไหม สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงชัดเจนเนาะ ได้ยินเสียง
โคล่าใช่ไหม ด้านใช่ไหม ใช่ไหม คุณตุ่มด้านนู้นเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดูหนึ่งคนนะคะ เข้ามาแล้วนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปุ๊กหน่อยนะคะ ตอนนี้เช็คของก่อนนะคะ มีเช็คของอยู่นะ เช็คของอยู่ อันนี้อยู่ร้านแพ็คนะคะ เช็คของนิดนึงเนาะ ลูกค้าสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ สินค้าเราแพ็คท่อทุกออเดอร์นะคะสำหรับงานคันเบ็ดนะคะ คันเบ็ดเราก็คือจะแพ็คออ โอเค ตอนนี้มีโปรโมชั่น2 คัน 699 นะ อันนี้มาช่วยน้องเขาเช็คนะคะ น้องเขาบินเยอะมากนะ ส่วนใหญ่ปุ๊กจะไป สวัสดีคนดูหกคนค่ะ ส่วนใหญ่ปุ๊กจะไปงานปืนมากกว่านะคะ แต่ว่าตอนนี้คือว่า สินค้ามันยังไม่มา เอาสินค้าก่อน สินค้าของปุ๊กมันยังไม่เสร็จนะคะ ลูกค้าที่สั่งมาแล้วนะ รอคิวประกอบนิดนึงนะคะ รอคิวประกอบนิดนึง ระหว่างรอเราก็มาช่วยน้องเขาก่อนนะคะ อันนี้ลูกค้าสั่ง 9 ฟุต 1 คัน 10 ฟุต 1 คันนะคะ 9 ฟุต 1 คัน 10 ฟุต 1 คัน ชึบ เราจะแพ็คท่อ PVC ไปให้นะคะ เจ้านี้ก็รับ 9 ฟุต 1 คัน 10 ฟุต 1 คัน ดูขออนุญาตดูไกด์ก่อนไกด์แตกหรือเปล่า สวัสดีคนดู 9 คนค่ะ โอ้โอ อันนี้ชื่อคันเดโบล่านะคะ ที่เราเช็คอยู่น้องขายได้ดีมากนะคะ ด้ามจะเป็นด้ามไม้ก๊อกนะทุกคน เป็นงานด้ามไม้ก๊อกนะคะ ตัวนี้เวทคัน8-15สวัสดีคนดู 11 คนจ้า เราขออนุญาตย้ายไลฟ์ได้ไหม เราไปไลฟ์ TikTok ดีกว่าไหม เพราะว่า เดี๋ยวนะ สวัสดีคนดู 15 คนค่ะ ต้องการสั่งซื้อสินค้าพวกอุปกรณ์หาปลาหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมนะคะ add ไลน์ได้ที่เบอร์ 0924260794 ได้เลยนะจ๊ะ add ไลน์ได้เลยนะคะ ก็จะดังนิดนึงนะอยู่ในเขตพื้นที่การทำงานนะคะ เพื่อที่เราจะได้ส่งสินค้าให้ลูกค้าเร็วเนาะ มีความหมาย แค่ลมที่พัดไม่มี ตัวตน เพราะว่าเราลงไปไลฟ์ TikTok ดีกว่ามั้ง ขออนุญาตลงไลฟ์ไปไลฟ์ TikTok ดีกว่า